แต่นัยยะที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ปรมัตถธรรมเป็นสิ่งที่มีจริงนอกจากปรมัตถธรรมแล้ว เป็นบัญญัติ ขณะใดที่จิตไม่มีปรมัตถธรรมเป็นอารมณ์ขณะนั้นมีบัญญัติเป็นอารมณ์ เพราะฉะนั้นเราก็รู้ได้ว่าปรมัตถธรรมเท่านั้นที่เป็นสิ่งที่มีจริง จะเรียกชื่อหรือไม่เรียกชื่อก็ตามแต่จะใช้ภาษาอะไรก็ตามแต่จะรู้หรือไม่รู้สภาพธรรมะที่เป็นปรมัตถธรรมก็มีเหตุปัจจัยเกิดขึ้น ถ้ากำลังเป็นอารมณ์ก็คือปรากฏแล้วก็หมดไป
ขออนุญาตครับที่กล่าวว่าเราจะต้องศึกษาให้รู้ทั่วเนี่ยนะฮะ ผมขอยกตัวอย่างว่าที่พระองค์ได้ทรงแสดงนัยยะขันธ์ห้านะฮะที่ว่า อดีตอนาคตปัจจุบันใกล้ไกลละเอียดอะไรเนี่ยนะครับ11อย่างเนี่ย ทีนี้ในฐานะที่เราเป็นผู้ศึกษาเนี่ยที่ว่าให้รู้เนี่ย จะศึกษาให้เข้าใจเนี่ยครับมันก็ต้องรู้ในรายละเอียดความหมายที่พระองค์ได้ทรงแสดงมาใช่ไหมครับ
ค่ะคือว่าการศึกษาเนี่ยนะคะ โดยขั้นปริยัติหรือโดยปฏิบัติศึกษาจริงๆเนี่ยไม่ใช่ฟังและจำชื่อ หรือว่าเข้าใจโดยความคิด แต่ไม่ประจักษ์ลักษณะของสภาพธรรมะ ทั้งๆที่สภาพธรรมะขณะนี้ก็คือจิตเจตสิกรูปกำลังเกิดดับนะคะแต่กำลัง คือหกทวารเนี่ยต้องแยกออกจากกันได้แล้วก็ต้องรู้ตามความเป็นจริงว่าถ้ายังมีความคิดนึกว่าเป็นคนขณะนั้นไม่ใช่เป็นการมีปรมัตถธรรมเป็นอารมณ์ ต้องสามารถที่จะรู้ความต่างของแต่ละทวารได้
ที่อาจารย์พูดว่าในขณะที่มีความคิดนึกถ้าในขณะนั้นสติเกิดระลึกตรงความคิดนึกอันนั้นก็เป็นอารมณ์ของสติได้ใช่ไหมคะ
สติ ค่ะ ค่ะและขณะนั้นนะคะเป็นอะไรไม่ต้องคิดเรื่องภายในภายนอกเลย
ไม่ต้องคิดเรื่องภายในภายนอก
ค่ะเพราะเหตุว่าก่อนสติปัฏฐานเกิดเนี่ยมีภายในมีภายนอก
ค่ะ
แต่พอสติปัฏฐานเกิดมีสภาพธรรมะซึ่งไม่ใช่คนเลย และเราก็สามารถจะเข้าใจความหมายของภายในภายนอกอีกนัยยะหนึ่งได้ ซึ่งเป็นตัวจริงๆของเขา เช่นมนายตนะกับธรรมายตนะ มนายตนะเนี่ยได้แก่จิต เท่านั้นค่ะ นอกจาก จะพูดถึงจักขุปสาทะ โสตปสาทะฆานปสาทะชิวหาปสาทะกายปสาทะเป็นอายตนะภายใน แม้แต่ภายในทำไมเป็นภายในเนี่ยเราก็ต้องรู้อีกว่าเป็นจริงๆเพราะอะไร เพราะว่ารูปเนี่ยตั้งแต่ศีรษะตลอดเท้าเนี่ยถ้ากระทบสัมผัสนะเย็นหรือร้อนอ่อนหรือแข็งตึงหรือไหวเพราะมีกายปสาทะ ถ้าไม่มีกายปสาทะเนี่ยที่นี่ไม่มีกายปสาทะโต๊ะนี่จะไม่รู้เลย อะไรที่มากระทบเย็นหรือร้อนอ่อนหรือแข็งโต๊ะก็ไม่รู้น้ำแข็งจะวางลงไปหรือไฟจะไปกระทบโต๊ะนี่ไม่รู้ได้เพราะไม่มีกายปสาทะ เพราะฉะนั้นรูปทั้งหมดนะเฉพาะรูป5รูปนี้เท่านั้นที่เป็นภายใน นี่คือรูปภายในความหมายอีกนัยยะหนึ่งนะคะเพราะเหตุว่าถ้าไม่มีรูป5รูป ไม่มีการรู้อะไรเลยทั้งสิ้น เหมือนต้นไม้ใบหญ้าเหมือนสิ่งที่ไม่มีชีวิต แข็งเหมือนฟืนหรืออะไรก็ได้นะคะหมายความว่าไม่มีการรับรู้ใดๆเลยทั้งสิ้น แต่เมื่อมีรูปเหล่านี้นะคะการเห็นจึงมี และก็มีการคิดนึกเรื่องสิ่งที่เห็นจึงมี เนี่ยค่ะอาศัยทางตา เพราะฉะนั้นในพระสูตรเนี่ยจะแสดงตั้งแต่วิตกกะที่เกิดแล้วก็โลภะที่เกิดฉันทะที่เกิดอะไรก็เกิดสืบเนื่องมาจากการเห็นทั้งนั้น ทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายพวกนี้ค่ะเป็นรูปพิเศษในบรรดารูป28รูปเนี่ยด้วยความเข้าใจที่ถูกต้องไม่ต้องท่องเลย รู้ว่า5รูปเนี่ยค่ะเป็นรูปภายในเพราะเหตุว่าเกี่ยวเนื่องติดต่อกับจิตโดยตรง เป็นรูปที่จิตอาศัย สำหรับเป็นทางที่จะรู้โลกนี้ทางตาว่าสิ่งนี้กำลังปรากฏเป็นอย่างนี้เนี่ยเพราะอาศัยจักขุปสาทะ ถ้าคนที่ตาบอดรูปนี้ไม่มีจะไม่รู้เลยค่ะสีสันในโลกนี้วัดพันเตาเป็นยังไงวัดสวนดอกวัดพระเจดีย์หลวงเป็นยังไงเนี่ยไม่มีทางเลยนะคะถ้าไม่มีจักขุปสาทะ เสียงใดๆก็ไม่ปรากฏ เพราะฉะนั้นในบรรดารูป28รูปหรือรูปทั้งหมดรูป5รูปนี้เป็นรูปภายใน อย่างนี้แล้วจะมีใครลืมไหมคะ รูปอื่นเป็นภายนอก ถ้าจะกล่าวถึงอะไรที่เป็นภายในภายนอกโดยปรมัตถธรรม เพราะฉะนั้นการศึกษาธรรมะนี่ต้องโดยหลายนัยยะนะคะ แต่นัยยะที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ปรมัตถธรรมเป็นสิ่งที่มีจริงนอกจากปรมัตถธรรมแล้ว เป็นบัญญัติ ขณะใดที่จิตไม่มีปรมัตถธรรมเป็นอารมณ์ขณะนั้นมีบัญญัติเป็นอารมณ์ เพราะฉะนั้นเราก็รู้ได้ว่าปรมัตถธรรมเท่านั้นที่เป็นสิ่งที่มีจริง จะเรียกชื่อหรือไม่เรียกชื่อก็ตามแต่จะใช้ภาษาอะไรก็ตามแต่จะรู้หรือไม่รู้สภาพธรรมะที่เป็นปรมัตถธรรมก็มีเหตุปัจจัยเกิดขึ้น ถ้ากำลังเป็นอารมณ์ก็คือปรากฏแล้วก็หมดไป นี่คือสิ่งที่ปัญญาจะต้องอบรมจนกว่าจะประจักษ์แจ้งในทุกขลักษณะของปรมัตถธรรม ของสภาพธรรมะที่เป็นอริยสัจที่หนึ่ง
ขออนุญาตครับที่กล่าวว่าเราจะต้องศึกษาให้รู้ทั่วเนี่ยนะฮะ ผมขอยกตัวอย่างว่าที่พระองค์ได้ทรงแสดงนัยยะขันธ์ห้านะฮะที่ว่า อดีตอนาคตปัจจุบันใกล้ไกลละเอียดอะไรเนี่ยนะครับ11อย่างเนี่ย ทีนี้ในฐานะที่เราเป็นผู้ศึกษาเนี่ยที่ว่าให้รู้เนี่ย จะศึกษาให้เข้าใจเนี่ยครับมันก็ต้องรู้ในรายละเอียดความหมายที่พระองค์ได้ทรงแสดงมาใช่ไหมครับ
ค่ะคือว่าการศึกษาเนี่ยนะคะ โดยขั้นปริยัติหรือโดยปฏิบัติ ศึกษาจริงๆเนี่ยไม่ใช่ฟังและจำชื่อ หรือว่าเข้าใจโดยความคิด แต่ไม่ประจักษ์ลักษณะของสภาพธรรมะ ทั้งๆที่สภาพธรรมะขณะนี้ก็คือจิตเจตสิกรูปกำลังเกิดดับนะคะแต่กำลังเรียนกำลังพูดเรื่องจิตเจตสิกรูปไม่ว่าจะเป็นภายในภายนอกหรืออะไรก็ตามก็เป็นเพียงชื่อ ยังไม่รู้ลักษณะแท้จริงของจิตเจตสิกรูป เพราะฉะนั้นจุดประสงค์ของการศึกษาเนี่ยค่ะไม่ใช่เพียงให้ศึกษาเรื่องราว แต่ศึกษาหรือสิกขาเนี่ยนะคะที่เป็นอธิศีลสิกขาอธิจิตสิกขาอธิปัญญาสิกขาเนี่ย คือศึกษาสภาพที่มีจริงๆและจะรู้ความละเอียดทั้งหมดที่เรียนมาเนี่ยตรงลักษณะของสภาพธรรมะนั้นๆที่ปรากฏให้รู้ ไม่ว่าจะเป็นการกล่าวถึงรูปโดยนัยยะที่เป็นหยาบละเอียดไกลใกล้เลวปราณีตภายในภายนอกยังไงก็ตามแต่นะคะ รูปเป็นจริงอย่างนั้นค่ะแต่ว่ารูปทุกรูปเนี่ยเกิดดับเร็วมาก เพราะฉะนั้นเราก็รู้แต่ว่ารูปเป็นจริงอย่างนั้นแล้วก็เกิดดับเร็วมากแล้วก็ใกล้ไกลแล้วก็หยาบละเอียดแล้วก็เลวประณีตแต่ไม่รู้ลักษณะของรูปสักรูปเดียวเพราะว่าเกิดแล้วดับแล้วขณะนี้เพียงแต่ว่ารู้โดยการฟังและรูปก็มีนะคะแต่ไม่ปรากฏกับอวิชชา สภาพปรมัตถธรรมมีจริงๆค่ะแต่อวิชชาไม่สามารถจะรู้ได้เลย ปัญญาขั้นปริยัติก็เพียงแต่เริ่มที่จะก้าวเข้าไปสู่เรื่องราวของปรมัตถธรรมด้วยความเข้าใจจากการพิจารณาจากการไตร่ตรองจากการฟังด้วยดีที่จะรู้ว่าเป็นสภาพธรรมะอย่างไรเกิดขึ้นไม่ใช่ตัวตนอย่างไรดับอย่างไรเท่านั้นนะคะ แต่การศึกษาแท้จริงคือศึกษาพร้อมสติสัมปชัญญะที่กำลังมีลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏให้รู้ว่าตรงตามที่ได้ศึกษาทุกอย่าง แม้แต่คำแรกว่าเป็นธรรมะก็คือไม่มีใครไปให้สติเกิด ไม่มีใครให้แข็งเกิดไม่มีใครให้เห็นเกิดทุกอย่างมีนะคะแต่ที่จะมีได้เนี่ยทรงแสดงไว้ในคัมภีร์สุดท้ายคือปัจจัยหรือปัฏฐาน เพราะฉะนั้นการศึกษาของเราก็คือว่าเราเข้าใจปรมัตถธรรมและเรารู้ว่าเรากำลังศึกษาเรื่องที่มีจริงเพื่อที่จะรู้ลักษณะที่มีจริงเพื่อการประจักษ์แจ้งสิ่งที่มีจริงจึงไม่ใช่ทัพพีที่ไม่รู้รสแกง หรือไม่ใช่ใบลานเปล่าเพราะเหตุว่ามีแต่เรื่องราวแต่ว่าสภาพธรรมะที่มีจริงๆขณะนี้ค่ะสามารถที่จะค่อยๆอบรมปัญญาทีละเล็กทีละน้อยจนกว่าจะรู้ตามความเป็นจริงของสภาพธรรมะนั้นๆเพราะฉะนั้นก็จะเห็นความต่างกันนะคะของปัญญาระดับฟัง ระดับเข้าใจกับปัญญาที่เกิดพร้อมสติที่ระลึกลักษณะของสภาพซึ่งเป็นนามธรรมหรือเป็นรูปธรรม แล้วก็เห็นว่าลักษณะที่เป็นนามธรรมและรูปธรรมเนี่ยต่างกัน ธรรมะก็ต้องไปตามลำดับ เวลาประจักษ์ก็ประจักษ์ตรงตามที่เริ่มฟังเป็นอย่างนี้เวลาที่จะประจักษ์ก็ต้องประจักษ์ เริ่มต้นอย่างนี้ และก็ต้องตรงด้วยแล้วก็ต้องรู้ว่าการที่สภาพธรรมะจะปรากฏได้เนี่ย6ทางจริงๆค่ะ ถ้าไม่มี6ทางนะฮะ ไม่มีทางเลยเช่นขณะที่นอนหลับสนิทเนี่ยค่ะ และความหมายของอายตนะนี่ลองคิดดู กำลังหลับสนิทมีจิตมีเจตสิก มีเพียงแค่สองอย่างมนายตนะกับธรรมายตนะอารมณ์ไม่ได้ปรากฏเลยเพราะว่าเป็นอารมณ์ของชาติก่อนซึ่งไม่ใช่ขณะที่อาศัยตาหูจมูกลิ้นกายใจ ที่เราตื่นและรู้ว่าเป็นเรามีเรามีโลกมีเพื่อนมีฝูงมีทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเพราะตาเพราะหูเพราะจมูกเพราะลิ้นเพราะกายเพราะใจ แต่ขณะที่เป็นภวังค์นะคะเป็นจิตที่ไม่ใช่วิถีจิตเพราะเหตุว่าไม่ได้อาศัยทางหนึ่งทางใดเกิดขึ้นรู้อารมณ์เลย โลกนี้ไม่ปรากฏ ความน่าอัศจรรย์ก็คือสิ่งที่เราคิดว่าเป็นธรรมดาเนี่ยนะคะพระพุทธเจ้าทรงแสดงว่าเป็นอายตนะ เสียงเป็นอายตนะภายนอก โสตประสาทะ อายตนะภายใน ทำไมคะสิ่งที่มีที่ทุกคนก็มีอยู่ทุกวันเนี่ยแต่ทรงแสดงอย่างนี้ก็เพราะเหตุว่าลองคิดถึงความน่าอัศจรรย์ของสภาพธรรมะ ถ้าเป็นเราเนี่ยไม่น่าอัศจรรย์เลยไม่เห็นใครบอกว่าเสียงน่าอัศจรรย์ได้ยินน่าอัศจรรย์เพราะเป็นเราได้ยินใช่ไหมคะ แต่ถ้าคิดถึงสภาพที่เป็นธาตุไม่มีเจ้าของเลย ธาตุนี้ปรากฏได้ยังไงในเมื่อตอนที่ไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้อะไรเลยเป็นภวังค์เนี่ยไม่มีอะไรปรากฏแล้วเกิดมีสภาพนี้ปรากฏลองคิดดูสิคะว่าน่าอัศจรรย์ไหม หรือยังไม่น่าอัศจรรย์ คะ แค่เสียงจะอัศจรรย์เหรอฮะแต่ความจริงเมื่อกี้ไม่มีเนี่ยใช่ไหมไม่มีแล้วทำไมมีล่ะฮะไม่น่าอัศจรรย์หรือว่าทำไมมีได้ทำไมปรากฏได้ แล้วก็เสียงเนี่ยไม่ใช่สีไม่ใช่กลิ่นด้วย เพราะฉะนั้นก็ต้องอาศัยอายตนะใช่ไหมคะทางของเขาจริงๆซึ่งได้แก่โสตประสาทะ ซึ่งถ้าขณะนั้นกรรมไม่ทำให้โสตประสาทรูปเกิดนะฮะเสียงก็ไม่มีทางที่จะปรากฏเลย อายตนะภายนอกเนี่ยจะไม่ปรากฏไม่เป็นอารมณ์ แต่ชีวิตก็คือ ไม่เห็นก็ได้ยินไม่ได้ยินก็ได้กลิ่นไม่ได้กลิ่นก็ลิ้มรสไม่ลิ้มรสก็รู้สิ่งที่กระทบสัมผัสไม่เห็นไม่ได้ยินไม่ได้กลิ่นไม่ลิ้มรสไม่กระทบสัมผัสก็คิดนึกนี่คือชีวิตวันหนึ่งวันหนึ่ง เพราะฉะนั้นปัญญาต้องรู้การตรัสรู้คือรู้สิ่งที่มีแต่โดยความน่าอัศจรรย์ของสภาพธรรมะแต่ละอย่างนะคะที่มีปัจจัยเกิดปรากฏแล้วก็หมดไปและก็เป็นทุกขลักษณะและก็เป็นทางที่จะให้รู้ความจริงของสภาพธรรมะนั้นๆจนละคลายความไม่เคยรู้เพราะความไม่รู้ของเราเนี่ยไม่รู้อะไร ก็ไม่รู้สิ่งที่ปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ไม่ใช่ไปไม่รู้อื่นนะคะ ถ้ารู้ก็รู้สิ่งที่ปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกายใจขึ้นอยู่กับระดับของความรู้ความเข้าใจว่ารู้แค่ไหน แต่ต้องเป็นสิ่งที่ปรากฏ และต้องเป็นทางตาหรือทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ เพราะฉะนั้นสติปัฏฐานก็รู้ตรงลักษณะของสภาพธรรมะที่ปรากฏ จะไปรู้สิ่งที่ นึกคิดเอาไม่ได้นั่นเป็นเพียงแต่ความคิดนึกทางใจซึ่งถ้าไม่นึกคิดสิ่งนั้นก็ไม่มี ที่จะมีคนเดินคนนั่งนี่ก็ไม่ได้แต่